มันเป็นเรื่องตามเหตุและผลปกติเลยครับขนาดเท้าที่ใหญ่กว่ามันก็มักจะมีแรงประทะที่แรงกว่ามันมีโอกาสครับที่จะสุ่มเสี่ยงเจอการบาดเจ็บได้ คือสุดท้ายแล้วเนี่ยจังหวะที่คุณสัมผัสลูกบอลในการเตะหรือการยิง มันเข้าจุดที่มันเหมาะสมจริงๆหรือเปล่าแล้วตำแหน่งของเท้าวางอย่างมั่นคงไหมมีการล็อกที่แน่นกับรองเท้าจริงๆหรือเปล่าถ้ามันเป็นรูปทรงเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันได้มันเป็นสิ่งสำคัญครับแล้วมันก็จะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่ๆมันตอบโจทย์ทุกสิ่งอย่างเลยครับว่าทำไมคนฮังการีถึงเชื่อแบบนี้ก็เพราะว่าเฟเรนซ์ ปุสกัสไงปุสกัสคือฮีโร่ของชาติครับคือไอดอลคือซูเปอร์สตาร์ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเรื่องราวในโลกของหนังนะครับเหมือนเดิมครับเล่าสู่ฟังเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับพี่น้องน้องพี่เพื่อนกันได้หมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าขอวิงวอนแล้วกันครับเข้ามาแล้วดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็มีช่องทางสนับสนุนด้วยนะครับให้กับช่องผมเองครับยักษ์ดีๆครับ YakDD นะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าช่วงเวลานี้ถ้าเราพูดถึงทีมลิเวอร์พูลนะครับนักเตะที่สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นและกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของแฟนบอลได้อย่างรวดเร็วโดมินิก โซบอสไลครับจอมทัพฮังการีกัปตันทีมมักยาและกลายเป็นนักเตะที่มีบทบาทสำคัญครับในแดนกลางของลิเวอร์พูลยุคใหม่เชื่อมจากกลางขึ้นไปหน้ามีการจ่ายบอลทะลุเข้าไปด้วยพลังงานอันเหลือล้นวิ่งขึ้นลงเป็นไดนาโมที่สำคัญ หน้าตาหล่อเหลาซะด้วยแฟนๆถูกใจมากครับ มันจึงมีประเด็นในแง่มุมของโซโบเนี่ยออกมาเยอะแยะมากมายผมเคยทำเรื่องของวิธีการฝึกของเขาครับมีหลายอย่างแปลกประหลาดลองย้อนกลับไปดูใน playlist ได้แต่วันนี้เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงพอได้ผ่านหูผ่านตามาบ้างนั่นคือโซโบสไลเป็นนักเตะมีเท้าเล็กมากครับกับความสูงในระดับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรกล้ามเนื้อรูปร่างกายภาพนี่สุดๆแต่เท้าเล็กครับปรากฏว่ามันเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งครับสืบทอดมาจากคุณพ่อของเขาเรียกได้ว่าเป็นโค้ชคนแรกเลยนั่นคือโซโซบอสไลไอ้ความเชื่อตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ครอบครัวของโซโบนะครับแต่มันเป็นความเชื่อของคนฮังการีนในยุคยุคหนึ่งว่านักฟุตบอลที่ดีเนี่ยมันต้องมีเท้าเล็กจึงเกิดวิชาการบีบเท้าขึ้นมาด้วยการสวมรองเท้าที่เบอร์ต่ำกว่าเท้าขนาดจริงของตัวเอง เออประเด็นนี้น่าสนใจ อย่างที่บอกครับตัวละครหลักของเราในเรื่องนี้เนี่ยคือคุณพ่อของโซโบครับโซโซโบสไลเคยเป็นนักฟุตบอลอาชีพมาก่อนคลุกคลีอยู่ในวงการฟุตบอลของฮังการีโดยตลอดซึ่งเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจแล้วกันครับเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาและถ้ามองไปหาจุดเริ่มต้นหรือต้นตอจริงๆเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปที่เฟเรนซ์ ปุสกัสเลยครับ ยุคสมัยใหม่เด็กรุ่นปัจจุบันหรือแม้กระทั่งรุ่นผมเองก็ตามเนี่ยดูไม่ทันหรอกครับแต่ได้ยินชื่อเสียงเพราะนี่คือยอดดาวยิงของโลกลูกหนังนะครับในยุคทศวรรษ สี่สิบ ถึง หกสิบ เป็นยุคที่ฮังการีนั้นโดดเด่นมากๆในเรื่องของเกมฟุตบอล ก็มีปุสกัสนี่แหละครับเป็นดาวซันโวสถิติแบบโหดเหี้ยมมากติดทีมชาติฮังการี แปดสิบสี่ นัดยิง แปดสิบสาม ประตูและด้วยรูปร่างครับความสูงของปุสกัสเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรแต่เต็มไปด้วยความหนาของกล้ามเนื้อต้นขานี่หนาปึกแต่ข้อเท้าเล็กครับมาเริ่มจากตรงนั้นแหละครับด้วยแรงกระเพื่อมของฮีโร่ประจำชาติอย่างเฟเรนซ์ ปุสกัสที่มีเท้าเล็กแล้วยิงประตูได้เฉียบคมและประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายครับกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่คว้าเกียรติยศแบบเกือบจะทุกถ้วยรางวัลในระดับสโมสรก็เป็นตำนานของเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ลาลีกาห้าสมัยยูโรเปียนคัพอีกสามสมัยเอาแค่สองถ้วยหลักนี่ก็สุดๆแล้วครับถ้าเรานึกภาพกันยังไม่ออกอาจจะเทียบได้สักเดียโก้มาราโดน่าประมาณนั้นครับหมายว่าตัวของรูปร่างนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรหุ่นมะขามข้อเดียวรูปร่างหนาปึกกล้ามเนื้อใหญ่ต้นขาทรงพลังแต่เท้าขนาดเล็กเพียงแต่ว่าตวัดยิงบอลเมื่อไหร่ออกแรงส่งเมื่อไหร่ก้มหน้าตะบันเมื่อไหร่แล้วก็บอลมันพุ่งออกไปด้วยความเร็วสูงมากๆครับและนั่นเป็นที่มาครับที่ทำให้คนฮังการีนั้นมีความเชื่อแบบนี้ครับ หนึ่งในคนนั้นก็คือคุณพ่อของโซโบรับสืบทอดกันมา โซโบสไลเนี่ยด้วยความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรเขาใส่รองเท้านะฮะเบอร์เจ็ด ยู เค ครับเล็กมากครับถ้าเทียบกับเป็นเบอร์บ้านเราก็ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง คือขนาดอย่างผมเนี่ยผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดรองเท้าที่ใส่เนี่ยใส่เบอร์เก้า ยู เค ครับก็ประมาณ สี่สิบสี่ ซึ่งการเติบโตจากวัยเด็กสู่ผู้ใหญ่คุณพ่อของเขาก็ใช้ความเชื่อตรงนี้แหละครับเพื่อบีบให้เท้าของโซโบนั้นเล็กและมันจะได้มีพลังในการยิงประตูเข้าจุดโฟกัสได้ง่ายกว่าสิ่งที่คุณพ่อทำก็คือพยายามให้โซโบนั้นใส่รองเท้าที่เล็กกว่าเดิมครับเพื่อเหมือนกับแบบล็อกเอาไว้เลยว่าพอแล้วประมาณแค่นี้เพราะเชื่อว่าไอ้ขนาดเท้าประมาณนี้นะฮะมันมีประสิทธิภาพมากกว่าเท้าขนาดใหญ่มันมีการเปิดเผยนะครับว่าสำหรับครอบครัวของโซโบเนี่ยมันถือว่าเป็นหนึ่งในเคล็ดลับของการเล่นฟุตบอลเลยครับเขาเชื่อกันว่าถ้าคุณมีเท้าที่ใหญ่จะไม่สามารถยิงลูกบอลได้อย่างสมบูรณ์แบบยกเว้นแต่ว่าคุณจะมีรูปร่างที่แบบระดับมหึมาอย่างเช่นพวกสลาตันอิบราฮิโมชประมาณนั้น การยิงบอลได้อย่างเหมาะสมต้องมีขาที่ยาวและเท้าที่เล็กนั่นคือความเชื่อครับและก็เป็นสาเหตุที่ทำให้โดมินิก โซโบสไลนั้นเติบโตขึ้นมาโดยมีขนาดเท้าที่เล็กกว่ามาตรฐาน ถ้าวัดจากรูปร่างที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรและกายภาพที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อต่างๆแต่ไม่ว่าอะไรครับผลงานของโซโบมันก็พิสูจน์แล้วว่าด้วยวัย ยี่สิบสอง ปีเขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกจับตามองมากๆครับแจ้งเกิดมาตั้งแต่อยู่เรดบูลซาบวกย้ายมาอยู่กับอาร์เบไลป์ซิกพาทีมคว้าแชมป์เดเบโพคาวสองซีซั่นก่อนที่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ และถ้าใครได้ดูในช่วงต้นฤดูกาลอย่างประตูแรกที่เขายิงได้เนี่ยมันก็มาจากการตวัดยิงด้วยเท้าซ้ายข้างที่ไม่ถนัดนั่นแหละครับแต่ลูกพุ่งราวเป็นจรวดเลยปุ้มเข้าไปฮือฮากันมาก คราวนี้เนี่ยมันคงต้องคุยอย่าง ลงลึกกันหน่อยครับว่าสุดท้ายแล้วไอ้ความเชื่อตรงนั้นเนี่ยมันมีผลอย่างนัยยะสำคัญจริงๆหรือเปล่า ว่าถ้าคุณมีเท้าเล็ก คุณจะยิงบอลได้มีประสิทธิภาพมากกว่าคนที่เท้าใหญ่ เพราะถ้ามองไปที่ตัวอย่างที่มันจับต้องได้อย่างของโซโบเนี่ยมันอาจจะพิสูจน์ได้ในระดับหนึ่งครับว่าเฮ้ยมันก็ทำได้นี่เพราะโซโบก็กำลังอยู่ในช่วงของการขาขึ้นอ่ะกำลังเติบโตเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมได้รับคำชื่นชมเพราะว่าวิธีการที่เขาทำต่อกันมานั่นแหละโดยคุณพ่อนั่นแหละครับที่พยายามบีบให้เท้านั้นมีขนาดเล็กกว่ามาตรฐานซึ่งถ้ามองในแง่ของวิทยาศาสตร์แล้วก็มันก็ต้องพิสูจน์ครับหาคำตอบแล้วก็ถกเถียงกันอย่างวงกว้างหลายคนออกมาให้ความเห็นในเรื่องนี้ครับหนึ่งคนคือสกอตต์ ซิเคเดย์ครับคนนี้เนี่ยเป็นโค้ชกองหน้าครับแล้วก็เคยทำงานกับกองหน้าหลายๆคนมีประสบการณ์มากครับ เขาบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการยิงฟุตบอลเนี่ยขนาดเท้าอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดแต่มันเป็นเรื่องของเทคนิคครับคุณรู้จุดที่จะวางเท้าให้มันเหมาะสมได้จริงๆหรือเปล่าเพราะถ้าคุณวางเท้าได้เข้าจุดโฟกัสเนี่ยมันจะทำให้วิถีของลูกบอลเนี่ยถูกส่งออกไปอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ คุณต้องแน่ใจว่าจังหวะที่คุณวางเท้ายิงเนี่ยกระทบในส่วนที่ถูกต้องของลูกบอลที่สุดเพื่อสร้างพลังหลังจากนั้นคุณค่อยขยับร่างกายเพื่อเป็นแรงส่งออกไปสกอตเขายกตัวอย่างอย่างเควินเดอบรอยครับเดอบรอยก็ไม่ใช่เป็นนักเตะที่รูปร่างบึกบึนกล้ามเนื้อมหาศาลหรือสูงใหญ่อะไรขนาดนั้นแต่เขาเป็นคนที่สร้างพลังในการยิงที่ดีมากๆครับเพราะมีเทคนิคอันน่าเหลือเชื่อ เขารู้ในจังหวะการย่างก้าวเข้าไปเขารู้ในจังหวะการง้างเท้าและทำให้หลังเท้าเนี่ยมันสัมผัสกับจุดที่ดีที่สุดของลูกบอลเพื่อให้มันเข้าจุดโฟกัสแล้วก็ส่งพลังจากกล้ามเนื้อขาของตัวเองออกไปอีกคนหนึ่งครับคนนี้มีชื่อว่าเชนเมอร์ฟี่ครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายประสิทธิภาพซึ่งณปัจจุบันเนี่ยทำงานร่วมกับทีมชาติสกอตแลนด์นะครับก็มองไปในมุมที่อาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีด้วยซ้ำหมายถึงว่าในเคสที่คนที่มีขนาดของเท้าเนี่ยเล็กกว่ามาตรฐานเขามองว่าถ้ามองในแง่ของกายวิภาคแล้วก็คุณต้องระมัดระวังนะเพราะคุณมีขนาดเท้าที่เล็กกว่ามาตรฐานแบบนี้มันสุ่มเสี่ยงต่อการบาดเจ็บต่อให้จะมีวิธีการที่ดูแลอย่างดีล็อกข้อเท้าที่ดีใส่รองเท้าที่มันเหมาะสมเพื่อให้ความคล่องตัวแต่แรงประทะเนี่ยเวลาเจอขนาดเท้าที่มันใหญ่กว่ามันเป็นเรื่องตามเหตุและผลปกติเลยครับขนาดเท้าที่ใหญ่กว่ามันก็มักจะมีแรงประทะที่แรงกว่าอันนี้คือพูดในแง่ของการเล่นฟุตบอลโดยรวมไม่ใช่แค่การเตะหรือการยิงฟุตบอลครับจังหวะปะทะต่างๆมันมีโอกาสครับที่จะสุ่มเสี่ยงเจอการบาดเจ็บได้ ส่วนในประเด็นที่มองว่าแล้วขนาดเท้าเล็กเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากกว่าในการยิงฟุตบอลจริงหรือเปล่า เชนเมอร์ฟี่บอกว่ามันต้องเจาะไปที่เรื่องของพลังในการยิงครับซึ่งก็คล้ายๆกับในมุมมองของสกอตต์ ชิเคเดย์ครับคือสุดท้ายแล้วเนี่ยจังหวะที่คุณสัมผัสลูกบอลในการ เตะหรือการยิง มันเข้าจุดที่มันเหมาะสมจริงๆหรือเปล่าแล้วตำแหน่งของเท้าวางอย่างมั่นคงไหมมีการล็อกที่แน่นกับรองเท้าจริงๆหรือเปล่าถ้ามันเป็นรูปทรงเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันได้มันเป็นสิ่งสำคัญครับแล้วมันก็จะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่ๆซึ่งสุดท้ายมันเรียกว่ามันเป็นกระบวนการคุณต้องทำตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่จนกระทั่งมาจบที่ข้อสุดท้ายก็คือการวางเท้าให้มันเข้าเป้าเข้าจุดโฟกัสของลูกบอล แต่ถ้าถามในความคิดเห็นส่วนตัวครับของเชนเมอร์ฟี่ครับเขาบอกว่าทุกสิ่งอย่างไม่มีอะไรเป็นจุดเด่นได้ถ้าหากคุณไม่มีปัจจัยอื่นมารองรับต่อให้คุณเชื่อว่ามีเท้าที่เล็กแล้วจะยิงได้ดีแต่ถ้าคุณสวมรองเท้าที่มันไม่ดีพอหรือจังหวะการเล่นของคุณมันไม่ work มันก็ไม่มีประโยชน์ครับเผลอๆอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ในการทำให้ข้อเท้าเล็กด้วยซ้ำไปซึ่งถ้าเรามองภาพใหญ่ออกมานะครับจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของแค่ความเชื่อครับซึ่งความเชื่อมันก็เกิดขึ้นในกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มีประสบการณ์คล้ายๆกันแล้วมองไปในทิศทางเดียวกันมีความคิดเห็นเดียวกันมันตอบโจทย์ทุกสิ่งอย่างเลยครับว่าทำไมคนฮังการีถึงเชื่อแบบนี้ก็เพราะว่าเฟเรนซ์ ปุสกัสไงปุสกัสคือฮีโร่ของชาติครับคือไอดอลคือซูเปอร์สตาร์และปุสกัสมีเท้าที่เล็กครับแต่ก็อย่าลืมว่าด้วยรูปร่างของปุสกัสเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรแต่มันเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อร่างกายที่บึกบึนหนาปึกมันจึงมีพลังและด้วยบวกกับ sense ในเรื่องของการเล่นฟุตบอลความคิดความอ่านตวัดยิงทีเนี่ยมันเข้าเป้ามันเข้าจุดโฟกัสแต่มันก็ทำให้ความเชื่อตรงนี้แหละครับส่งผลมาต่อถึงคนรุ่นหลังซึ่งผมก็เชื่อว่ามันเป็นแค่หนึ่งในปัจจัยสำหรับการเติบโตของโดมินิก โซโบสไลเท่านั้นครับเพราะถ้ามันมีเพียงแค่เท้าเล็กอย่างเดียวและมีความเชื่อว่าฉันเท้าเล็กแล้วฉันยิงประตูได้ดีกว่าคนอื่นแบบนี้ยังไงก็ไม่รอดครับแต่มันเติมเต็มด้วยอย่างอื่นมากกว่าครับการเติบโตวินัยทัศนคติการฝึกซ้อมจัดระเบียบร่างกายการวางเท้าให้เข้าจุดโฟกัสแล้วซ้อมมันแบบนั้นครับอย่างมุ่งมั่นอย่างมีความอดทนอย่างภาคเพียรน่ะจนค่อยๆผ่านด่านมาเรื่อยๆและเริ่มถูกพูดถึงในวงกว้างกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกจับตามองย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลยิงผลงานดีด้วยในช่วงต้นซีซั่นมันจึงถูกหยิบยกมาพูดคุยหมดแล้วครับทุกแง่มุมว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงเล่นดีเหลือเกินซึ่งหนึ่งในนั้นมันอาจจะเป็นความเชื่อเล็กๆของชาวฮังการีที่สืบทอดกันมาครับ คิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้นะครับอ่าลองลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เอาเป็นแค่กิมมิคเล็กๆครับมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อจะได้เชียร์ฟุตบอลกันอย่างสนุกมากขึ้นแล้วกัน คอมเมนต์เข้ามาได้ครับเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวตามกดหัวใจทุกเมนต์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถ้าชื่นชอบวันนี้ของผมในช่องนี้อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วยและถ้าในเพจ Facebook มีส่งดาวได้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆส่วนในช่อง YouTube ก็มี Super Thanks กดขอบคุณได้เลยครับวันนี้ประมาณนี้ครับและเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวหลังเกมสุดสัปดาห์นี้กลับมาเจอในเล่าหลังเกมของ Wolves เจอลิเวอร์พูลนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ